สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้ก็จะเอารถ test มาโชว์เลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะอยากให้ลูกค้ามาทดลองขับก่อนที่จะซื้อนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่แถวไหน แต่ไม่ใช่อยู่นู่นนราธิวาสแล้วบอกให้รถไปทดลองขับไม่ใช่นะคะ ถึงลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ test รถใกล้โชว์รูมได้นะแต่มาซื้อกับลุงนะ <laughs> โอเค ตัวนี้เป็นตัว DBL Wildtrak นะคะ ก็ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถึง Stormtrak ก็ผ่านคันนี้ไปก่อนนะคะอันนี้ก็สุดเหมือนกันสุดในรุ่นเหมือนกันนะคะ เป็นตัวขับ 4 นะคะ 10 speed นะคะ bi-turbo ค่ะ ตัว 1,314,000 บาทค่ะ น้องๆ Stormtrak เลย น้องๆ Raptor เลยเนาะอ่ะตัวนี้อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ครบจบมาหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะคะ หรือว่าขับ 4 นะคะ 10 speed bi-turbo นะคะ ราคาไปแล้วเนาะเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร เท่ากับตัว Stormtrak นะคะ เป็น bi-turbo เหมือนกันนะคะ ต่างกัน คือมีจุดต่างอยู่เยอะอยู่นะคะ ในเรื่องของตัว Stormtrak นะคะ เขาจะเพิ่ม option ในเรื่องของ roll bar หรือว่า sport bar อะไรพวกนี้เข้ามานะคะ ที่ใช้งานเพิ่มเติมนะคะ แต่ ตัว Wildtrak จะเน้นนะคะ เขาเรียกใน option ที่มากับตัวรถนะคะ ตัว roll bar เขามีมาให้นิดหน่อย พอแบบหอมปากหอมคอเนาะราวหลังคามีมาให้ แต่ว่าไม่ได้จัดเต็ม full option แบบนั้นนะ อ่ะ มาค่ะ ไปแล้วราคาไปแล้วนะคะ จริง ๆ แล้ว Wildtrak นะคะ มีตั้งแต่ เกียร์แบบ 6 speed นะ 6 speed อัตโนมัติเริ่มต้นที่ 1,64,000 บาทนะคะ ตัวธรรมดาเราไม่ได้ขายแล้วนะคะ เรายกเลิกไปแล้วนะคะ ใครอยากได้เกียร์ธรรมดาไปที่ตัวสปอร์ตนะคะ หรือว่าตัว XL Plus เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มต้นที่ 164,000 บาท 6 speed นะคะ แล้วก็ขยับขึ้นมานะคะ เป็นตัว 10 speed นะคะ bi-turbo นะคะ จะเริ่มต้นที่ตัวขับ 2 นะคะ 1,174,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวท็อปสุดเป็น1,314,000นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ความแตกต่างในระหว่างตัวขับ 2 และขับ 4 ก็ต่างกันตรงเกียร์นั่นแหละค่ะเนาะนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ทดลองขับอย่างที่ลุงบอกไปยังไม่จบเลยนะคะ ก็คือลูกค้าที่ไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะคะ ก็โทรนัดนะคะ นัดหมายล่วงหน้า 1-2 วันนะคะ เข้าไปคุยรายละเอียดนะคะ แล้วก็เบื้องต้นลุงจะทำรายละเอียดให้ก่อนลูกค้าส่งบัตรประชาชนเอ้ยไม่ใช่ส่งใบขับขี่มานะคะ ถ้าลูกค้าพร้อมที่จะจองหรือสะดวกที่จะจองเลยนะคะ ก็ส่งบัตรประชาชนมาด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ สะดวกเข้ามาที่โชว์รูมลุงอยากให้มาที่โชว์รูมมากกว่าเพราะว่ามันมีรถให้เลือกให้ดูนะคะ หลายรุ่นเปรียบเทียบกันนะคะ เวลาลุงขับไปลุงขับไปได้คันเดียว มาที่โชว์รูมนะคะ จะมีทั้งสีดำสีขาวสีอะไรที่ให้เปรียบเทียบกันแล้วก็รุ่นอื่นด้วยนะคะ ก็ลองดูนะคะ สะดวกแบบไหนก็เอาแบบนั้น อยากให้ทดลองจริงๆนะคะ ลุงก็จะมีคลิปที่ขับเองนะคะ เป็นผู้หญิงขับเดี๋ยวนี้กระบะผู้หญิงขับเยอะมากๆเลยนะคะอ่ะลุงอาจจะให้ดู option แบบรอบคันแล้วก็ไม่ได้เจาะลึกเจาะอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ดูข้างในเนาะตัวนี้นะคะโปรโมชั่นก่อนเลยนะคะ โปรโมชั่นส่วนลดนะคะ 100,000 บาทนะคะอันนี้ลูกค้าก็จะเห็นลุงลงแบบโปรไปให้แล้วเยอะแยะมากมายเลย 100,000 บาทให้จริงๆนะคะไม่ได้หัก เขาเรียกอะไรนะราคาไม่ได้หักจากอะไรเลยนะคะไม่ได้บวกเพิ่มอะไรอะไรเลยนะคะราคา 1,314,000 นะคะลดแสนไปเลยนะคะอุปกรณ์16ชิ้นได้เท่าเดิมนะคะแล้วก็ ใครอยากจะได้เป็นชุดแต่งก็แต่งเพิ่มเอานะคะหักเอานะคะปะสีนะคะสีนี้เป็นสีเหลืองทองนะสีเหลืองแบบนี้นะคะเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะคะสีพิเศษเขาก็จะมีนะคะตัวนี้มีทั้งหมด6สีนะขาวดำบอลเทาส้มเหลืองนั่นเองนะคะ signature เขามีเฉพาะ Wildtrak เท่านั้นคือสีเหลืองนะคะใครอยากขับไม่เหมือนใครนะคะอยากขับ Wildtrak อย่างเดียวก็เหลืองเลยนะคะ นะคะตัวนี้ลุงก็จะพูดคร่าวๆนะไม่เจาะไม่พูดถึงรายละเอียดนะไฟหน้านะคะเป็น Matrix LED นะคะไฟอัตโนมัตินะคะไฟ Daytime นะคะเซ็นเซอร์นะคะหน้า4หลัง4นะคะไฟตัดหมอกค่ะแล้วก็การตกแต่งด้านล่างจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะหรือว่ากันชนด้านหน้านั่นเองนะคะสำหรับตัวตรงนี้นะคะกล้อง360องศามีมาให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้รังผึ้งหรือการตกแต่งเป็นสีเทากาไฟนั่นเองนะไป หมดแล้วนะคะแล้วก็ด้านล่างค่ะเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะคะ 2.0 monotube นะคะโช้คนะเป็นแบบ 2.0 แล้วนะคะแล้วก็แม็กนะคะแม็กและยางนะคะเป็นยางกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยนะคะแม็กก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้เป็นสีไม่ใช่สี two-tone สีแบบเทากาไฟนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นสีโครเมียมนะคะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 255/65 R18 หรือว่าขอบ 18 นั่นเองนะคะปีกนกเป็นแบบอิสระแบบ 2 ชั้นเสริมเหล็กกันโคลงนะคะตัวนี้ก็การตกแต่งนะคะระบายความร้อนได้จริงจากตัวห้องเครื่องนะเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะคะด้านข้างข้างข้าง นะคะกล้อง 360 องศานะคะไฟเลี้ยวตรงกระจกนะคะ blind spot มีมาให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถให้ด้วยนะคะประตูนะคะเป็นแบบ นี่นะคะ เขาเรียกว่าประตู smart keyless นะคะมาถึงตรงนี้ก็ลืมเฉยเลยเนาะบันไดนะคะเป็นสี two-tone มาจากโรงงานเป็น signature ของเขาแหละนะคะ Wildtrak มีให้เป็นแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะคะ อันไหนอีกราวหลังคานะคะใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้นะคะหลังคาเนี่ยที่บรรทุกเนี่ยคือสามารถบรรทุก ได้รถจอดเนี่ย250รถวิ่งเนี่ย80กิโลนะนะคะฟิล์มยังไม่ได้ติดนะคะเป็นรถโชว์ มา signature ด้านหลังอีกตัวนี้ยังคือว่าเป็นน้องๆของ Stormtrak นะถ้า Stormtrak อ่ะมันจะมี step เนาะแต่อันนี้ก็คือเอาเบาๆนะคะเผื่อลูกค้าจะเอาไปใช้งานนะคะตัวนี้ก็เป็นเหล็กทั้งเส้นนะคะตรงนี้ใช้งานได้นะคะตัวนี้สำหรับตรงนี้เป็นวัสดุนะคะหรือวัสดุนะคะหรือว่า เขาเรียกใช้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเกรดพรีเมียมที่เขามาใช้งานนะคะตัวนี้ก็หล่อด้วยนะคะอ่ะช่วงล่างนะคะเหมือนกันเลยนะคะก็ โอ้ยโช้คอัพนะคะกับแชสซีแยกตัวออกจากกันนะคะตัวนี้ก็เป็นโช้คแบบไขว้ค่ะแล้วก็สมรรถนะการขับขี่ก็ดีขึ้นนะคะแหนบนะคะนี่นะคะสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่า1 ตันนั่นเองนะคะความยาวตัวรถนะคะ 5.3 เมตรนะคะสูงจากพื้นนะคะ 1.9 นะคะกว้าง 1.8 นะคะมาบันไดท้ายมีมาให้เรียบร้อยค่ะ ไฟท้ายนะคะคันนี้ก็เป็นรถ test นะก็จะกดได้เต็มที่หน่อยมันไม่เหมือนรถลูกค้าเนาะ <laughs> ไฟท้าย LED แบบเต็มระบบนะคะมาพร้อมกับตัว blind spot ที่ลุงบอกไปนะคะทำงานควบคู่กับตรงกระจกมองข้างนั่นเองนะคะแจ้งเตือนจากรถด้านหลังนะคะขับซีนะคะลุยไปเลยนะคะ โหมดการขับขี่ก็มีให้ด้านในนะคะกันชนท้ายนะคะสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะกล้อง360องศากล้องกะระยะจอดนะคะทำงานควบคู่กับหน้าจอ12นิ้วด้านในนะคะนี่โลโก้นะคะตัวนี้ก็ไฟเบรกดวงที่3ฝาท้ายแบบผ่อนแรงเปิดมือเดียวก็ได้นะคะแล้วก็ liner นะคะตัวนี้รถใช้งานนะบอกเลยนะคะรถ test รถใช้งานนะคะไปบู๊ทุกบูธเลยนะคะบู๊ทุกที่นะคะลุยทุกที่นะคะมีช่องชาร์จไฟให้2ช่องนะคะไฟบ้านนะคะ ไปดูด้านในกันค่ะ ปึ๊บ เอ้ยลืม ปลดล็อกก่อน ไปดูด้านในนะคะ เบาะหนังค่ะเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะคะ ปักไปเลยนะคะ Wildtrak นะคะเป็นสีโทนแบบส้มทองเหลืองทองอะไรประมาณนี้แล้วแต่ลูกค้าจะเรียกเลยนะไฟ ambient light มีให้เรียบร้อยหรือว่าไฟสีฟ้านะคะที่เพิ่มเขาเรียกอะไรนะมิติตัวรถหรือว่าไม่เพิ่มเขาเรียกว่าความเขาเรียกอะไรนะ ลูกเล่นอะให้มันดูหล่อให้มันดูมีอะไรอะไรเนาะหน้าจอ 12 นิ้วค่ะเป็นแบบ Sync 4นะคะ Sync 4นะคะแล้วก็ เป็นแบบ touch screen อย่างที่ลุงบอกไปนะคะมันจะใช้งานง่ายเป็นภาษาไทยนะคะปรับโหมดการขับขี่นะคะโหลด ฟอร์ด Plus ใช้งานได้เลย Wireless Charger ค่ะเป็นแนวตั้งนะคะใช้ได้ทุกแทบจะทุกรุ่นนะมือถือตัวใหม่ๆนะไม่ใช่ว่าเอาแบบ อะไรนะ iPhone ตัวไอ้นั่น A13 อะไรมาก็ไม่ใช่นะนะคะถ้าลองโทรศัพท์ไม่รองรับนะคะใช้ช่องเสียบนะคะ2ช่องนะคะเกียร์เป็น10 speed ค่ะ เป็นแบบเขาเรียกเข้าเกียร์ง่ายนะเกียร์สั้นๆนะหัวเกียร์สั้นนะโหมดการขับขี่ทั้งหมด6โหมดนะคะใช้ไปนะคะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ อ่ะที่พวงมาลัยเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบไฟฟ้า 100% นะคะฝั่งซ้ายมือได้ถึงผู้ control นะคะควบคุมความเร็วตามรถคันหน้าได้นะคะฝั่งขวามือนะคะหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะแล้วก็พวงมาลัยนี่ปรับได้4ระดับนะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอย่างที่ลุงบอกไปก็คือประหยัดน้ำมันด้วยนะคะด้านบนนะด้านบนนิดนึงด้านบน กระจกนะคะตัดแสงสะท้อนจากรถคันหลังได้นะคะแอร์แบ็กทั้งหมด6ลูกแล้วก็ช่องด้านหลังกระจกนะคะจะมีตัวเขาเรียกอะไรนะเป็นช่อง USB ที่สามารถเสียบกล้องเสียบอะไรก็ตามที่อยากจะเสียบนะเนาะมีช่องให้เสียบนะคะเรียบร้อยนะคะจอหลังพวงมาลัยนะคะเป็นขนาด8 นิ้วนะคะตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเป็นภาษาไทยกับปุ่ม Push Start อยู่ขวามือนะคะ แผงไฟอัตโนมัตินะคะกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะทั้งหมดเลยนะคะ ตัวรีโมทจะเป็นแบบนี้แหละแต่เราหุ้มไอ้นี่ไว้นะคะมันก็เลยมองไม่เห็นนะ เป็นแบบนี้นะคะให้ทั้ง2ดอกเลยนะคะไม่มีกุญแจสำรองนะเป็นกุญแจแท้ทั้ง2ดอกสลับใช้เอานะคะอ่ะ เมื่อกี้แจกโปรไปแล้วนะคะ ก็ แจ้งลูกค้าอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ลูกค้าที่จะเข้าในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ที่ไม่อยากเสียค่าเข้างานนะคะ บางทีไปหลายท่านใบละ100สมมุตินะใบละ100ไป 5 คน 500 แล้วนะ ใครอยากจะเข้าไปในงานแล้วได้โปรดีๆนะคะ ไปเจอเซลล์ดูแล ไปถึงก็คือรับตั้งแต่หน้างานเข้าไปโทรหาลุงเลยนะคะ ก็งานมีตั้งแต่วันที่ 29 นะคะ เป็นรอบสื่อมวลชนก่อนนะคะ แล้วก็ยาวไปถึงวันที่ 12 ธันวาเลยนะคะ ใครที่ จะบอกนิดนึงว่าใครที่ มีแผนจะใช้รถสิ้นปีอ่ะไม่ทันนะ ถ้าไปจองในงานรับรถไม่ทันลุงบอกเลยนะคะ คิวจะเยอะคิวจะยาวมากๆเลยนะคะ ใครที่ตัดสินใจได้เลยจองได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือลุงรับจองนะคะ แล้วก็ทำคิวให้เลยรันคิวให้เลยนะคะ พร้อมรับรถได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่ลุงบอกไปโปรโมชั่นลุงให้สุดอยู่แล้วนะคะ ให้สุดเหมือนงานมอเตอร์โชว์อยู่แล้ว ไม่ต้องไปกังวลนะคะ เพราะว่าให้สุดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วลูกค้าลุงจะรู้ทุกคนเลยนะคะ ขายแบบมิดเลยมิดแบบไม่เหลือเลยนะคะอ่ะโอเค ยุงเริ่มกัดแล้ว เดี๋ยวฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะลุงนี้ก็ค่อนข้างจะ มีเขาเรียกอะไรนะภารกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบูธเดี๋ยวจะเป็นบูธเดี๋ยวจะอบรมเดี๋ยวจะนั่นจะนี่เนาะอ่ะก็หลายอย่างก็อาจจะหายไปบ้างนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ